เมนูน้ำพริกหนุ่มสูตรดีต่อไต วัตถุดิบ พริกหนุ่ม ห้าเม็ด หอมแดง ห้าหัว กระเทียม สองหัว เกลือหิมาลัย ครึ่งช้อนชา ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ นำพริกหนุ่ม หอมแดง แล้วก็กระเทียม มาย่างไฟให้สุก หรือจะนาบกับกระทะก็ได้ค่ะ ให้เปลือกพองออก หลังจากนั้น นำพริกหนุ่มมาลอกเปลือกออก และกระเทียมหอมแดงก็ลอกเปลือกออกให้หมดเหมือนเช่นกันนะคะ และก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาโขลกรวมกัน
แล้วก็ใส่พริกหนุ่ม ขยับมานิด บางคนก็ใส่เกลือลงไปก่อนตำ บางคนก็ใส่ ตำเสร็จก่อนแล้วก็มาปรุงเกลือ แต่ว่าสูตรดีต่อไตของเราไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลเราไม่ใส่เพราะว่ามันหวานจากตัวหอมแดง หวานจากตัวหอมแดงอยู่แล้ว เกลือใส่ได้แค่ครึ่งช้อนชา ยายผ้าใช่ไหม ประมาณครึ่งช้อนชา เกลือในที่นี้คือเกลือเกลือหิมาลัยนะคะ หรือว่าใช้ได้เฉพาะเกลือหิมาลัยหรือว่าดอกเกลือ ทีนี้มาดู ผักแหนมของเราวันนี้เป็นผักผักสลัดอินทรีย์นะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกหนุ่มสูตรดีต่อไต วันนี้เป็นผักผักสลัดทานได้นะคะ พวกแตงกวาก็จะเป็นผักแหนมได้ แต่ว่าพวกที่เป็นกาวจะเลี่ยงนิดนึง ทานคู่กันกับไข่ต้ม ถ้าผู้ป่วยไตเสื่อมระยะที่สี่ที่ห้าเนี่ยก็ขอให้เป็นแค่ไข่ขาวนะคะ ไม่มีไข่แดง เพราะว่าไข่แดงจะมีฟอสฟอรัสด้วย แต่ท่านไหนที่ฟอสฟอรัสยังไม่สูงจริงๆก็พอทานได้บ้าง ในระยะหนึ่งระยะสองระยะสามเนี่ยก็ทานไข่แดงไข่ทั้งลูกได้เลย
แชร์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ติดตามเมนูต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ